快呀！ ជាក់ដែលាប់ប្រាប់ប់ន ว่ามน่ี้กินผ่านไหมวะกิผ่านผู้ชามได้เคนีู่นาเป็นสบันเจาแป้งมาเจี๋ยนุ่มก็ต้องแก่แสอนนุ่นไงเพราะต้นไหนฮะเพราะนดไดมาาอนเด้กระดาษที่สูนี่ใสุ่ก มันเฉพาะสม่วงอยู่ว่าแต่งไปดีๆเขาจะบอกกิต้มปายก่อนบ่เมื่อต้น้ยเขาบอให้เดนกิต้มว่าให้ให้แนงาน่จะให้เด่นเดตวี่ยเมาเตาน้นเนี่ย้าอีกินกับแม่เห็น นนแต่งให้ไม่อู้โอ้โหแม่ไปแต่งให้ไม่อูแน่คุณบอดี้เป็นีแต่โอ้โแต่งะไรดีไ่็ไแต่มที่ม่แต่แต่งัน่่อโีอว้